เครื่องครัวหรือจะรับเป็นเงินสดดีครับ
เอ่ออันนี้ ไปรับที่บริษัทได้ไหมคะ
อ่าอยู่กรุงเทพครับ
ค่ะค่ะอยู่แถวไหนคะเผื่อไปรับเอง
อ่าเดี๋ยวรับเองใช่ไหมครับ
ค่ะ ฮัลโหลค่ะ เอ้า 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 ก็คือเหตุการณ์สดสดร้อนๆเลยนะทุกคน ระวังนะคะ เบอร์แปลกของฟรีแทบจะไม่มีในโลกนะคะทุกคน อย่าเห็นแก่ของฟรีและของถูกซึ่งก็คล้ายๆกับเพจปลอมที่ตอนนี้ก็ยังคงระบาดอยู่นะคะ เพจปลอมจะขายราคาที่ถูกเกินจริง แจกของฟรีให้อย่างเช่นซื้อซิมแถม Pocket Wi-Fi ทุกคนซึ่งมันแบบมันราคาถูกเกินไปแถมได้ของแถมเนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ ดังนั้นต้องระวังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการรับสายจากมิจฉาชีพ หรือการสั่งซื้อของผ่านเพจนะคะ และไม่เช็คก่อนดีๆนะคะ เพจจริงต้องโอนบัญชีบริษัท Melonthai จำกัดเท่านั้นนะคะ บัญชีบริษัทเสียให้โอนชื่อบุคคลเท่านั้นไม่มีนะคะ ทุกคนแล้วเพจจริงก็มีเก็บปลายทางด้วย และอีกอย่างหนึ่งมีหน้าร้านนะคะ ทุกคนก็ ถ้าใครไม่ชัวร์หรืออยากได้ของด่วนนะคะ เรียกแมนมารับได้เลยนะคะ ก็วันนี้ขอฝากไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ หยิบขึ้นมาด่วนมากจริงๆ เพราะว่ามิจฉาชีพโทรมาจริงๆนะคะ ทุกคนระวังด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ซิมเทพต้อง Melonthai ค่ะ ระวังนะ